สำหรับทิศทางราคาทองคำในคืนวันพฤหัสบดีนะครับ ราคาทองคำปิดตลาดในแดนลบอ่อนตัวลงมาประมาณ 2.12 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคาปิดไปบริเวณ 1,823 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้แม้ว่าจะมีการเปิดเผยตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศของสหรัฐประจำ quarter 4 ที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงหรือต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ระดับ 2.7% ขณะที่การประมาณการครั้งแรกตัวเลขอยู่ที่ระดับ 2.9% แต่ตัวเลขในระดับ 2.7% ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าอัตราการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐใน quarter 4 ยังมีสัญญาณของการฟื้นตัวและก็ยังมีการเติบโตได้ค่อนข้างดี ทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่แม้ว่าจะชะลอตัวลงแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่มีสัญญาณของการขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นกระแสการคาดการณ์ที่ว่าหากเศรษฐกิจสหรัฐมีความพร้อมหรืออยู่ในระดับแข็งแกร่งพอทางเงินเฟ้อจะยังคงอยู่ในระดับสูงธนาคารกลางสหรัฐก็อาจจะสามารถขยับอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้ในระดับที่สูงกว่าเคยส่งสัญญาณไว้ปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลให้ทิศทางดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณปรับตัวแข็งค่าขึ้นหรือพุ่งขึ้นทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากสัปดาห์ที่ผ่านมาจนกดดันให้ราคาทองคำตลาดโลกมีการร่วงลงแตะระดับต่ำสุดครั้งใหม่ในรายเดือนทั้งนี้ทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการทำโลบริเวณ 1,818 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาราคามีการร่วงลงแตะระดับบริเวณ 1,817 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ประเด็นดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของการแข็งแกร่งและแนวโน้มที่เฟดจะยังคงเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยยังคงเป็นปัจจัยหลักที่ยังคงส่งผลกดดันให้ภาพรวมของทองคำต่างประเทศมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางของการซึมตัวลงหรือเป็นรูปแบบของการแกว่งตัวนี้ที่ทางไซด์เวย์ดาว อย่างไรก็ตามทิศทางค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่าค่อนข้างมากและค่าเงินบาทยังมีการอ่อนค่าทำระดับสูงสุดครั้งใหม่เช้านี้ค่าเงินบาทอยู่ที่ระดับ 34.77 บาท ซึ่งการอ่อนค่าของค่าเงินบาทเป็นปัจจัยส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำแท่ง 96.5 ในประเทศให้ มีแนวโน้มหรือโมเมนตัมที่เป็นบวกมากกว่าทองคำต่างประเทศแม้ว่าทองคำต่างประเทศจะมีรูปแบบการแกว่งตัวในทิศทางของการซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงในลักษณะของการแกว่งตัวนี้ทาง sideway down แต่ว่าทองคำแท่งในประเทศมีรูปแบบของการแกว่งตัวออกด้านข้างหรือเป็นรูปแบบของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway เนื่องจากอิทธิพลของค่าเงินบาทที่กลับเข้ามาพยุงหรือประคับประคองราคาทองคำในประเทศเอาไว้ให้มีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวในระดับจำกัดถ้าเทียบกับทองคำต่างประเทศนอกจากนี้การแถลงนโยบายของว่าที่ผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ ที่มีการแถลงต่อสภาเพื่อขอคำยืนยันหรือขอการรับอนุมัติเพื่อดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ ในช่วงเช้าของวันศุกร์นี้มีการส่งสัญญาณแสดงถึงความวิตกกังวลต่อภาวะเงินเฟ้อในฝั่งญี่ปุ่นที่อาจจะยังคงอยู่ในระดับสูงซึ่งทำให้สกุลเงินเยนมีความผันผวนหรือมีการแกว่งตัวเพราะหาก BOJ มีความวิตกกังวลต่อเงินเฟ้อที่จะมีการทรงตัวอยู่ในระดับสูงอาจจะมีการคุมเข้มนโยบายการเงินประเด็นดังกล่าวทำให้สกุลเงินเยนมีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่าในช่วงสั้นแต่อย่างไรก็ตามในส่วนของว่าที่ผู้ว่าการ BOJ คนใหม่ได้มีการกล่าวสรุปว่าการผ่อนคลายนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่นยังคงมีความจำเป็นเพราะหากธนาคารกลางญี่ปุ่นมีการคุมเข้มนโยบายการเงินหรือมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอาจจะทำให้ภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งญี่ปุ่นเกิดภาวะการชะลอตัวลงการออกมายืนยันหรือการส่งสัญญาณผ่อนคลายนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องเป็นปัจจัยที่กลับมากดดันให้เงินเยนในช่วงเช้านี้เริ่มมีสัญญาณของการกลับไปอ่อนค่าขึ้นซึ่งการกลับไปอ่อนค่าของค่าเงินเยนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับไปหนุนให้ดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยที่กลับเข้ามากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามการแถลงนโยบายการเงินของว่าที่ผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นคุณอุเอดะไม่ได้เหนือความคาดหมายของที่ตลาดคาดการไว้เพราะว่านักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าคุณอุเอดะจำเป็นที่จะต้องดำเนินนโยบายการเงินในรูปแบบของการผ่อนคลายนโยบายการเงินสอดคล้องกับผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นคนเดิมที่ดำเนินนโยบายในรูปแบบของการผ่อนคลายอยู่แล้วปัจจัยและประเด็นดังกล่าวจึงไม่ได้ทำให้ราคาทองคำมีการแกว่งตัวหรือมีความผันผวนมากนักในช่วงเช้าของวันศุกร์นี้สำหรับปัจจัยที่อยากจะให้จับตานะครับในคืนวันศุกร์นี้ช่วงเวลา 20:30 น.ตามเวลาประเทศไทย จะมีการเปิดเผยดัชนี Core PCE หรือเป็นดัชนีราคาผู้บริโภค ในฝั่งสหรัฐนะครับทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่า Core PCE ถ้าเทียบเป็นรายเดือนอาจจะมีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าหลังจากเดือนก่อนหน้ามีการบวกขึ้นมา 0.3% เดือนนี้คาดการณ์ว่า Core PCE จะขยับขึ้นมาที่ระดับ 2.4% ซึ่ง Core PCE เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐใช้เป็นปัจจัยในการกำหนดนโยบายการเงิน ซึ่งถ้าเงินเฟ้อเร่งตัวขึ้นและเศรษฐกิจของสหรัฐมีสัญญาณของการขยายตัวหรือเติบโต เฟดมีโอกาสที่จะขยับหรือปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่สูงกว่าที่นักลงทุนมีการคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ ทั้งนี้นักลงทุนไปจับตาดูในส่วนของ Core PCE ที่มีการประมาณการหรือมีการคาดการณ์เทียบปีต่อปี มีการคาดการณ์ว่า Core PCE อาจจะมีสัญญาณของการชะลอตัวลงหากวัดเป็นระยะยาวเมื่อเทียบเป็นปีต่อปี มีการคาดการณ์ว่า Core PCE ในรายปีหรือ Year to Year จากระดับ 4.4% อาจจะมีการปรับระดับหรือลดระดับลงมาเหลือ 4.2 หรือ 4.1% อย่างไรก็ตามตัวเลขเงินเฟ้อในระยะสั้น และก็ในระยะยาวที่ยังคงมีทิศทางขัดแย้งกัน อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนอาจจำเป็นที่จะต้องไปจับตาดูทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆในฝั่งสหรัฐเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน หรืออาจจะต้องจับตาดูการตอบรับของนักลงทุน ว่าจะมีการคาดการณ์ต่อแนวโน้มการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐอย่างไร เนื่องจากหากตัวเลขเงินเฟ้อในระยะสั้นหรือในระดับรายเดือนที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้าไปส่งผลต่อการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อในระยะถัดไป ว่าหากเงินเฟ้อในรายเดือนยังคงมีสัญญาณของการไต่ระดับขึ้น 2-3 เดือนถัดต่อจากนี้ ธนาคารกลางสหรัฐก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องมีการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หรือขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่า 25 basis point เป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ 50 basis point แต่หากตัวเลขเงินเฟ้อในระยะสั้นลดลง เงินเฟ้อหากเทียบเป็น year to year หรือเป็นรายปีหรือในระยะยาว มีสัญญาณของการชะลอตัวลงด้วยแล้ว ประเด็นดังกล่าวจะทำให้นักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าเฟดก็จะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงๆหรือเกินกว่าระดับ 25 basis point ที่เคยมีการส่งสัญญาณไว้ ประเด็นดังกล่าวจะกลับมากระตุ้นหรือหนุนให้ราคาทองคำมีสัญญาณของการฟื้นตัวหรือมีการปรับตัวขึ้นได้ ดังนั้นตัวเลข Core PCE ค่ำคืนนี้ รวมทั้งการตีความตัวเลขดังกล่าวจากบรรดาเหล่านักลงทุน จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงกระแสการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อ กระแสการคาดการณ์การกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งจะมีการประชุมครั้งถัดไปในเดือนมีนาคมสำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนนะครับ ภาพโดยรวมของตัวราคาทองคำโดยเฉพาะ Gold Spot ที่มีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางซึมตัวลงนะครับ ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้แรงซื้อในฝั่งทองคำยังคงเบาบาง ประกอบกับนักลงทุนยังจับตาตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยยังไม่กล้าเข้ามาสะสมหรือว่าไล่ซื้อทองคำหรือเก็บทองคำเพิ่มเติม รวมทั้งกองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่นกองทุน SPDR Gold Trust ก็ยังมีการลดการถือครองทองคำลงอีกนะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยทำให้ YLG แนะนำนักลงทุนว่าอาจจะหาจังหวะในการทยอยแบ่งทองคำออกขาย ถ้าราคาทองคำไม่มีระดับสูงสุดเหนือไฮของวันนี้ หรือยังไม่ผ่านแนวต้านที่เป็นกรอบ channel ของเทรนด์ sideway down นะครับ ให้แนวต้านไว้ 1,833 1,836 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นโซนที่จะแบ่งทองคำออกขาย ทางนี้เน้นเป็นลักษณะของการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวนี้ที่ทางซึมตัวลงนะครับ หาจังหวะเข้าซื้อใหม่ เมื่อราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลง ให้แนวรับบริเวณ 1,809 1,791 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ถ้าราคาไม่หลุดอาจจะใช้โซนแนวรับระดับดังกล่าว เข้าไปเสี่ยงซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการเด้งหรือการ rebound ขึ้นของตัวราคาทองคำอีกครั้งนะครับ หากคิดเป็นกรอบของเงินบาทนะครับ แนวต้านเนี่ยจะอยู่ 30,150 ถึง 30,200 บาทต่อบาททองคำในส่วนของแนวรับจะอยู่ที่ระดับ 29,700 ถึงระดับ 29,450 บาทต่อบาททองคำนะครับ ระดับดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่พอที่จะเข้าไปเก็บหรือเข้าไปซื้อทองคำก็น่าจะมี gap ในการทำกำไรจากการเด้งหรือการ rebound ขึ้นของตัวราคาทองคำได้ในกรอบประมาณ 400-500 บาท แต่ถ้าเป็น Gold Spot เนี่ยก็น่าจะมีกรอบการเคลื่อนไหวอยู่ในระดับ 20-25 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในการทำกำไรแต่ละรอบครับ สำหรับวันนี้นะครับขอฝากโปรโมชั่นในฝั่ง YLG Bullion International นะครับ การเทรดทองคำผ่านแอปพลิเคชัน Go Investment นะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นลดเงินวางหลักประกันลง วางเงินหลักประกัน 200,000 ซื้อทองแท่ง 99.99% ได้สูงสุดถึง 5 กิโลเลยนะครับ ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อได้สูงสุดถึง 300 บาทต่อบาททอง โปรโมชั่นตัวนี้จะสิ้นสุดเพียงแค่สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักนี้เท่านั้นนะครับ ในส่วนของโปรแกรมการออมทองกับ YLG นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าบล็อกลง 20% และก็ถ้าถอนเป็นเงินสดผ่านธนาคาร SCB ก็จะฟรีค่าธรรมเนียมให้ด้วยครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะซื้อทองคำผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตอนนี้ก็เพียงแค่เข้าไปที่หัวข้อ Go Wallet ในแอปเป๋าตังนะครับ เท่านี้ก็จะสามารถซื้อทองคำกับ YLG ผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าวได้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าราคาซื้อราคาขายผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ